จ้ามาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนลนะคะ วันนี้สาวลาวจะพามากินยำขนมจีนนะคะ วิธียำนะคะ แรกก็ใส่ปลากระป๋องลงไป ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ช้อนหนึ่ง พอนี้เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป2ช้อนนะคะ กะเอานะคะ สูตรใครสูตรเรานะคะ และก็ใส่น้ำปลา1ช้อน และก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก ใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ
ประมาณ2ลูก
อันนี้ก็จะเป็นหอมเครื่องข้างเคียงก็จะเป็นพริกสดหอมแดงถั่วแล้วก็ต้นหอมผักชีเห็ดหูหนูค่ะ วันนี้เราก็โรยพริกป่นไป2ช้อนนะคะ นี่เราก็
คลุกให้เข้ากัน
คลุกให้เข้ากันค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ
ใส่ปลาทูลงไป
นี่เราก็ใส่ปลาทูลงไปนะคะ ปลาทูก็ เป็นชิ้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 นเล็กๆนะคะบี้เอาก้างมันออกค่ะ
บี้เอาก้างออก
ปลาทูก็3ตัวนะคะ
นี่ก็ชิมแล้ว
พออย่างนี้เราก็คลุกเข้ากันแล้วเราก็ชิมนะคะ พอชิมเสร็จก็ เดี๋ยวเราก็จะใส่ เส้นขนมจีนลงไปนะคะ
ใส่หอมก่อน
นี่ก็จะใส่เห็ดหูหนูและก็หอมนะคะ ตอนนี้เราก็จะตามด้วยเส้นขนมจีนนะคะ
ตามด้วย ขนมจีน ตะกี้
วิธีทำก็ง่ายๆนะคะทำขนมจีนนะคะ
ใส่น้ำตาลไปอีกนิดหนึ่ง
ไม่ได้ยาก อยู่บ้านก็ทำกินได้ ทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้
ทำง่ายๆ สวัสดีครับ
สีสันน่าทานไหมคะ น่าทานน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรบ้านๆนะคะ สูตรของ สาวลาวนะคะ ก็ยำขนมจีน สูตรง่ายอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ทำขายก็ได้เลยนะคะ
เสร็จแล้ว
ชิมดูอร่อยไหมคะ
เรียบร้อยเลย อร่อย
วิธีทำก็ อร่อยนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำกินได้ อยู่บ้านก็ทำได้ค่ะ ทำขายก็ได้ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย